ไม่ไหวอย่าฝืน ไปต่อไม่ไหว โอ้ยวันนี้สิพามากินของดีมีประโยชน์บำรุงลำไส้พี่น้อง คือถั่วเน่านัตโตะถั่วเน่าญี่ปุ่นมีหลายแบบหลายยี่ห้อมื้อนี้เขามีมา3อย่างแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็น
ครั้งแรกเหรอคะ
ใช่ครั้งแรกลองเขาบอกว่าประโยชน์เยอะเห็นเขากินแล้วเป็นตัด
เห็นเขากินแล้วแบบ บ่แซ่บ
บางคนก็กินแล้วกันอันนี้ได้แต่ว่าจะมาลองง่ายผู้ใดตัวใดมื้อนี้มาสีขาวนี่มาโรมินัตโตะปริมาณ120กรัมมา3ถาดแบบนี้พี่น้องแต่ว่าแนะนำผู้ใดที่หัดกินใหม่ๆเขาให้กินยี่ห้อนี้ให้กินรสชาตินี้โค คุคุชิบุนัตโตะให้ <laughs> หัดภาษาญี่ปุ่นเพื่อได้ไปญี่ปุ่นเขาได้พี่น้องเด้อหัดเว้าอีกคำนึงบ่คือเก่า <coughs> 1 2 3โคคุคุชิบุนัตโตะให้นี่เด้อยี่ห้อนี้พี่น้องจะบอกว่า3 ถ้วย
ให้อะไร
<laughs> ให้ไปซื้อนี่เด้อมีของเพื่อนมีอย.เด้อพี่น้องนี่3ถ้วยปริมาณ120กรัมพี่น้องแบบนี้มาอีกหนึ่งรสชาติวาซาบิ ยามิสกิยาคุมิยามะวาซาบินัตโตะ นี่เด้อพี่น้องถั่วเน่าญี่ปุ่น
จะได้กินง่ายบ่
<laughs> มาอันจะไปกินอันที่เขาแนะนำก่อน เขาบอกว่ามีประโยชน์เยอะมีไฟเบอร์มีโปรตีนมีโปรไบโอติกช่วยบำรุงลำไส้ลำไส้ยิ้มเลยล่ะพี่น้อง เบิ้งนี่กินมาแล้วกินมาแล้วมาแกะออกมาแล้วก็จะมีซอสแบบนี้เลยพี่น้อง ลอกอันนี้นะมันออกจะเป็นคัสตาร์ดกับ ซอสโซยุจะเป็นญี่ปุ่นเราได้ลิ้นพันๆแล้วนี่ <laughs> ไปเปิดข้างในก่อนกินก็เทแล้วก็คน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 ไปตีจนแบบว่ามันเป็นเนื้อเดียวกันน่ะพี่น้องใส่คัสตาร์ดลงไปพี่น้อง
กินแบบเหมือนอะไรเน่า
เน่าเน่าอีดีเนาะก็ใส่โซยุโซยุแนะนำว่าอย่าใส่หลายเด้อพี่น้องเขาจะบอกว่าใส่หลายมันเค็ม
เขามีให้มาเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้น
ใส่ให้หมดป่ะเค็มดีกว่ามิ้นแล้ววะ
ลองก่อน
คนเลยพี่น้อง อุ้ยยืดๆแบบนี้เลยต้องคนโดนๆ
คนต้องเกิดฟองเขาบอก
เหรอ
เย้
บอกให้คนให้ขึ้นฟองเขาบอกว่าต้องคนให้ครบ100ครั้ง
อุ๊ย อันนี้เหรอคะที่เขาเรียกไพรโบไอติก
โอ้ ใช่นี่แหละไพโบโอติกเป็นฟองๆนี่แหละค่ะบืดแบบนี้เลย
อื
เอ้ย
ม
ขอซิมหน่อยๆกัน เขาบอกว่ามีรสชาติขมสันหมักมาจากถั่วเหลือง
แล้วแต่ยี่ห้อ
หมักด้วยแบคทีเรียมาจากถั่วเหลือง ยืด มันออกเค็มๆอ่ะ แล้วเขาใส่ซอสเยอะปะ
นิดเดียวเอง
มันเค็มๆมันเป็นกินยังไงบุปลาแรมปลาแรม มันอธิบายไม่ถูกอ่ะ
อร่อยไหม
ไม่
<laughs> มีรสชาติขมไหม กินง่ายไหมกินยากไหม
ไม่ขม แต่ได้แบบ กลิ่นถั่วเน่าอ่ะถั่วเน่าอีหลีเลย มันเป็นแบบถั่วเหลืองอ่ะ แต่ก็ ถามว่ากินได้ไหมก็ได้แบบฝืนๆไม่อร่อยหรอกนะแต่มีประโยชน์
อืม นะต่อไปได้ไหมคะ
ไปต่อไปไปลอง มาโรมินัตโตะ เฮ้ยอันนี้มันออกมาเป็นแบบนี้มันไม่มีอันราด
อันนี้น่าจะมีโฟมฟอร์มโฟมอะไรนะข้างหลังอ่ะ
อ๋อ
คืออีดีมา
อะไร
มันแล้วแต่ยี่ห้อเนาะ
แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่วิธีการแพ็คอันนี้เขาซีลมาอย่างดี
อืมอืมไหนเอามาดูซิเอามาดูซิอุ้ย
เป็นแบบนี้ อันนี้ก็มีคัตตาร์ดแล้วก็มีซอสโชยุมาให้เหมือนกัน
อืม
ชิมก่อนนะคะ
อ่ะสิ
อุ้ยอีหลีเฮ้ยอีหลี
เออไป
ว้าว มาโรมินัตโตะเด้ออันนี้ยี่ห้อนี้แต่ว่ายี่ห้อนี้ถั่วเม็ดใหญ่ๆเห็นเขาเจ้าวันเทกินกับข้าวแม่พี่น้อง แซ่บแต่แซ่บไฟเบอร์สูงเด้อนี่บำรุงลำไส้แต่เห็นเขาเจ้าเทกินกับข้าวอีหลี แต่ว่า ผู้ใดกินได้ก็ถือว่าดี มาซิม แต่อันนี้ไม่แย่นะ อันนี้โอเคกว่านี้นะอันนี้ไม่แย่นะ
อันไหนโอเคสรุป
อันเนี้ย
แต่เธอชี้อันนั้น
มาโรมิ ไม่ฉันบอกอันเนี้ยไม่แย่เท่าอันนี้นะอันเนี้ยไม่อร่อยแต่อันเนี้ยกินได้เพราะมันเม็ดใหญ่ วาซาบิ โอ้ยเนาะ ไม่หอตำคุ้งเด้ อันนี้ก็จะคล้ายๆอันนี้ ว่าน่าจะไอ้พวกเครื่องปรุงน่าจะอยู่ข้างใน อีหลี แบบนี้แกะออกมาจะเป็นแบบนี้เลยวาซาบิมา โอ้มีวิธีเปิดหลายอย่างบีบแบบนี้แล้วก็ดึง ยืดออกจากกัน มาเปิดดูข้างในดึงพลาสติกออกแล้วฟาร์มฟาร์มอันนี้ก็เม็ดใหญ่แต่สู้มาโรมิไม่ได้ อันนี้ ยามิสกิ ยาคุมิยามะวาซาบินัตโตะเอาง่ายๆวาซาบิวาซาบิ ซอสโซยุน่าจะเหมือนกัน ใส่ลงไปพี่น้อง โอ้อันนั้นวาซาบินี่ที่กินง่ายก็มูติ ถ้าแห้งข้นแห้งขึ้นฟองเลยพี่น้อง
กินเหมือนยา
ของมีประโยชน์แบบพี่นั่งก็สิว่าบ่ค่อยแซ่บกะจังซี่ล่ะ
กินเหมือนโสมกินเหมือนยาอะไรสักอย่างเนี่ย
เออใช่ๆกินคล้ายๆยาอีหลีเธอดมเบิ่ง
เหมือนแบรนด์อ่ะ
หลังนกเอ้ยไม่ใช่แบรนด์ซุปไก่ใช่ไหม
เออ
ไป ซิมยืด
อืม
ของจริงต้องยืดแบบนี้ด้วยพี่น้อง อันนี้เคี้ยวๆไปก็ได้รสชาติของวาซาบิอ่อนๆ ไม่ไหวอย่าฝืน ไปต่อไม่ไหว โอ้ยสำหรับผู้ใดที่สนจิตสนใจนัตโตะของดีมีประโยชน์แต่ไม่อร่อยหรอกนะพี่น้อง ไปกดเอาได้ในตะกร้าสีเหลืองต่อแหวนเพชรมีหลายหลายยี่ห้อหลายแบบ
เราซื้อจากร้านนี้นะคะทุกคนที่กับ
ต้องร้านนี้เท่านั้นพี่กะตะกร้าสีเหลืองต่อแหวนเพชรไปกดเอาได้พี่น้อง
เธอชอบอันไหน
ถามว่าเขาชอบอันไหนหรอ อันเนี้ยก็กินง่ายสองอันเนี้ยก็คล้ายๆกันเพียงแต่อันเนี้ย มันเพิ่มกลิ่นวาซาบิมามันหอมอันเนี้ย
อืม
แต่อันเนี้ยไม่ได้เลยอ่ะ
เนาะ ไปได้ยัง
ไปพี่น้องอย่าลืมไปกดมาลองมาชิมกันเบิ่งของดีมีประโยชน์มากมายอร่อยยกเว้นนัตโตะถั่วเน่าญี่ปุ่นถั่วเน่าอีหลีอีหลีอีหลีพี่น้องไป